วันนี้มีนักร้อง
ค่ะ ค่ะสวัสดี
นี่ฮะ
นักร้องหนุ่มคุณไอ
ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับพี่ไอซ์ครับ
ซ์ศรัณยูสวัสดีค่ะ มาร้องเพลงประกอบละครสองหัวใจนี้เพื่อเธอ
ครับผม
ค่ะ
ห่างหายไปนานสบายดีนะคะ
สบายดีครับมาจากอดีตครับวันนี้
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
อะไรคะ
มาจากอดีต
แฟนๆคิดถึงแฟนๆคิดถึง
ขอบคุณมากครับ
หายไปไหนมาคุณ
คุณ ค่ะ
คือจริงๆแล้วไอซ์ตั้งใจที่จะไม่ทำอัลบั้มแล้วตั้งแต่เพลงอยากโดนเป็นเจ้าของ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
คือตั้งใจมานานแล้วแล้วก็บอกกับทุกคนว่าจะหลังจากโดนเป็นเจ้าของเนี่ยจะไม่ทำเพลงแล้วก็อัลบั้มของตัวเองแล้วแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าจะทำเพลงอีกหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นเพลงพิเศษในโอกาสพิเศษต่างๆ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้มันพิเศษมากเพราะว่าคือจริงๆไอซ์เริ่มทำงานครั้งแรกๆเนี่ยก็คือทำงานกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยการกลับมาทำเพลงครั้งนี้อีกครั้งนึงเนี่ยมันเหมือนเป็นการกลับมาทำงานกับพี่หนึ่งในรอบเป็น10
อืม ค่ะ
ปีเลยฮะ
อืม
มันก็คือเพลงพิเศษที่เรารู้สึกว่ามันพิเศษจริงๆ ก็คือหลังจากนี้ถ้าจะได้ยินเพลงใหม่จากไอซ์ก็จะเป็นโอกาสพิเศษต่างๆซะมากกว่า
เออ จริงเหรอคุณจะไม่ร้อง
ใช่
โอ้
เพลงจริงเหรอทุกคนก็
ทำไมอะคะแฟนๆ
เออ
คิดถึงนะ
ร้องไห้น้ำตาตก
คือหลายคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่ไอซ์อ่ะคิดมาแบบ ก่อนหน้าที่จะออกอยากโดนเป็นเจ้าของมาประมาณ5 ปีว่าอยากโดนเป็นเจ้าของเนี่ยจะเป็นเพลงสุดท้ายที่มาจากอัลบั้มเดี่ยวของไอซ์เพราะไอซ์อยากเก็บมันเป็นภาพความทรงจำของไอซ์คือไอซ์รู้สึกว่าถ้าอยากโดนเป็นเจ้าของมันประสบความสำเร็จแล้วไอซ์อยากให้เวลาผ่านไปและจำว่าเฮ้ยเพลงเดี่ยวสุดท้ายจากอัลบั้มของไอซ์
อ๋อ
ศรัณยูคืออยากโดนเป็นเจ้าของ
อ๋ออยากให้เป็นแนวนั้น
ใช่คิดแบบนี้นะจริงไม่เหมือนคนอื่น
งั้นตอนนี้ ก็เรียกว่าเป็นศิลปินอิสระ
ใช่ ครับผม
อย่างนี้ได้ไหมคะแล้วก็เวลามีอะไรโอกาสอะไรพิเศษอย่างเช่นอย่างนี้เพลงละครของช่อง3ของเราเป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงละครด้วยไหมคะคุณไอซ์
ก็อย่างนั้นก็ได้ อ่า ครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ครั้งแรกครับแต่ว่าตั้งแต่เป็นศิลปินอิสระมาเนี่ยเป็นเพลงแรกที่เพิ่งจะร้องแต่ว่าอิสระใน
ค่ะ
อืม
ที่นี้เนี่ยคือก็ยังทำงานกับแกรมมี่ยังถ่ายละครกับแกรมมี่เหมือนเดิมนะครับ
เออยังร้องเพลงได้อยู่
ใช่ยังรับงานจ้างทุกวันเหมือนเดิมนะครับผม
ยังร้องเพลงตัวเองได้อยู่
ยังร้องเพลงยังเล่น
ใช่ยังร้อง
เออ
ละครอยู่
ปกติคือแกรมมี่ก็ยังดูแลเราด้วยใจเพียงแต่ว่าพอ
ค่ะ
ค่ะ
เราตัดสินใจแบบนี้คุยกับผู้ใหญ่แล้วก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เป็นอิสระกันไปแล้วถ้าสมมุติว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษหรืออะไรซึ่งเขาก็คุยกับเราเรื่อยๆว่าโปรเจกต์นี้เราอยากทำไหมถ้าอยากทำก็มาจอยกันอะไร
อืม ค่ะ เออ
ค่ะ
เอออย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ครับผม
ก็แสดงว่าเราจะมีโอกาสได้ฟังเสียงน้องไอซ์ในช่อง3เยอะขึ้น
ค่ะ
ถ้ามันเหมาะกับเราแล้วเขารู้สึกว่ามันเหมาะกับเราเราเหมาะกับเขาอย่างเรื่องนี้เขาบอกเราหน้าคล้ายมาริโอโอเค
เออ ค่ะ เอ้ย หันไปมองหน้าอ้อเลย
ครับผม ตอนนี้โอ้อ้วกครับผม
วัยรุ่นเหมือนกัน
เพลงที่คุณไอซ์ร้องชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงหัวใจให้เธอครับผม
เป็นตัวแทนของ
หัวใจให้เธอ
เป็นตัวแทนของน้องโอ้ที่แบบเอ้ย
พระเอก
ชีวิตนี้เจอแล้วรักแท้แต่เมื่อกี้คุยกับโอ้โอ้บอกจริงก็แทนนางเอกด้วยพอนางเอกก็มาเจอโอ้แล้วก็แบบเฮ้ย spark เลย
เออ
คนอะไรไบโพล่าขนาดนี้อะไรเงี้ย
เฮ้ยคนอะไรชอบคนไบโพล่า
ลองฟังดูนะคะเชิญ
ครับผม
เชิญค่ะ
ค่ะ
ฉันเคยหลงทาง ผ่านกาลเวลา เพื่อค้นหาความรักมาเติมเต็มใจ จะมาเท่าไรจนกว่าจะมาเจอเธอ เธอทำให้รู้ ว่าทั้งหัวใจมีไว้เพื่อรัก เธอสอนให้ฉันได้ทำความรู้จัก กับคำว่ารักที่ฉันไม่เคยเจอ รักมีคำตอบเมื่อฉันเจอเธอ แล้วจะไม่รักเธอได้อย่างไร อยากมอบชีวิตและจิตใจ ให้เพียงแต่เธอ เท่านั้น รักมีคำตอบเมื่อเราเจอกัน สร้างความผูกพันกันด้วยหัวใจ ฉันจะดูแลและมอบหัวใจให้เธอผู้เดียว ทุกๆนาที ที่เรามีกัน ทำให้ฉันได้พบเรื่องราวดีๆจากที่ไม่เคยมีใครให้ใจได้รักเธอทำให้รู้ ว่าทั้งหัวใจมีไว้เพื่อรัก เธอสอนให้ฉันได้ทำความรู้จัก กับคำว่ารักที่ฉันไม่เคยเจอ รักมีคำตอบเมื่อฉันเจอเธอ แล้วจะไม่รักเธอได้อย่างไร อยากมอบชีวิต จิตใจ ให้เพียงแต่เธอ เท่านั้น รักมีคำตอบเมื่อเราเจอกัน สร้างความผูกพันกันด้วยหัวใจ ฉันจะดูแลและมอบหัวใจให้เธอผู้เดียว รักมีคำตอบเมื่อฉันเจอเธอ แล้วจะไม่รักเธอได้อย่างไร อยากมอบชีวิตและจิตใจ ให้เพียงแต่เธอ เท่านั้น รักมีคำตอบเมื่อเราเจอกัน สร้างความผูกพันกันด้วยหัวใจ ฉันจะดูแลและมอบหัวใจให้เธอผู้เดียว
โอ้ นี่
เสียงเพราะมากเหมือนเดิมเลยอ่
เราไม่ค่อยคุ้นกับ
โอ
ะ
เขาร้องเพลง้ช้าเลยนี่
ใช่
ขอบคุณ
พูดจริง
ปกตินี้ใช่ไหม
ครับ
เออปกติมันต้องแบบว่าโอ้โหเต้น
คะ
พี่เบนเชื่อป่ะนี่เป็นเพลงแรกในชีวิตไอที่ร้องเพลงรักแบบโรแมนติกแบบนี้ปกติเพลงช้าจะแบบเศร้าเหงาซึ้งเราจะไม่ค่อยได้แบบอ่านปากของฉันนะอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อย
แบบ โอ๊ยแต่
ใช่
อันนั้นเพลงใครเหรอ
อันนั้นเพลงเพื่อนเนี่ยเป็นโนเก่งชื่อโต
อ๋อเพลงโตเพลงโต
ครับผม ใช่
ค่ะ
ครับผม
ไม่อันนี้เขาเป็นแต่คนนี้ปกติเขาจะเป็นแนวแบบเต้นไง
คุณไอซ์
เขาจะมาแบบคึกคักน่ารักอะไรอย่าง
เงี้
ครับผม
นี้นะคะก็ต้องบอกว่า
วันนี้ก็มาแนวซึ้งๆบ้างเสียงก็เพราะมาก
คุณไม่ได้มาร้องเพลงอย่างเดียว
ขอบคุณมากครับ ครับผมมาทำอะไรด้วยครับวันนี้
คุณ เอาอะไรมาฝากพวกเราอะคะ
เฮ้ยใช่วันนี้ครับผม ไม่ได้มาร้องเพลงอย่างเดียวครับอ้อ
อะไรพี่เอาอะไรมานะ
ก็ให้เราทวงถามเอาอะไรมาคะ
โอ้พี่เอาซีดีมาด้วย
ค่ะ
ไหน
มีซีดี
เป็นซีดีที่อยากจะชวนทุกคนนะครับทำบุญพระป่ากันนะครับผมในวัน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นซีดีประกอบละครนะครับ
ละคร
ค่ะ
เรื่องนี้นะครับสองหัวใจนี้
เพื่อเธอจ้ะ
เพื่อเธอ
เพื่อเธอจ้าครับผมก็
จ้ะ
ต้องมีจ้าด้วยเหรอคะ
จ้ะ
มีไอซ์กับพี่โอปอนะครับตอนนี้ก็คลอดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวคนโอปอมั้งครับ
ค่ะ เอ้ย
อันนี้ โอ
อ๋อเหรอ
นี่ให้คุณผู้ชมดู
ปอไม่สุด
ไอ้นี่ก็ค่ะไปกับเขาด้วยนะ
หน่อย ไม่ใช่
ค่ะ
นี่เอาซีดีมาฝากเราด้วยเดี๋ยวจะมีแจกให้คุณผู้ชม
ครับผม
ใช่ค่ะมี 5แผ่น
ครับผม
อ่ะให้ทางคุณผู้ชมทำไงดี
เราจะแจก ทำไงดีอ่ะ
ทำยังไงดี
ก็โทรให้ติดเลยเนี่ยค่ะแล้วก็ถามว่า
เพลงเมื่อกี้ชื่ออะไร
เพลงเมื่อกี้ชื่ออะไร
แล้วก็ละครชื่ออะไรด้วยละครชื่อเรื่องอะไร
ใช่
ยากจัง
จะ on air วันนี้
เมื่อกี้อ่ะเพลงชื่ออะไรไม่รู้แต่ร้องคำว่าหัวใจให้เธอด้วย
ว้าย
ไม่ได้ใบไม่ได้ใบเอา5ท่านเบอร์ขึ้นหน้าจอนะคะรับไปเลยซีดีให้คุณไอซ์ฝากผลงานหน่อยค่ะ
นิสัยเหมือนพี่ยุทธเลยอ่ะ ค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยครับก็ช่วงนี้นะครับผมก็ที่บ้านทำกิจการเรื่องการบินนะครับคุณพ่อก็ ปล่อยนกอยู่ที่สนามหลวงนะครับผมก็ไป
ฝากงาน
อ๋อฟังจริง
เดี๋ยวเถอะ ฝากตัวเล่นละครได้ไหม
อ๋อครับผมก็ตอนนี้เพิ่งถ่ายละครจบไปหนึ่งเรื่องรอ on air ครับแล้วก็ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีเพลงประกอบละครอันนี้นะครับผมก็หลังจากนี้ก็เจอกันตามงานบุญงานบวชครับผมครับผม
ไม่ใช่
เรา
จริง
ก็รอฟังเสียง
ได้ทุกงานรับงานเหมือนเดิมเราฟังเสียงกันได้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวก็รอฟังแล้วกันครับผม
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
มากน้อยศรัณยู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคร
ค่ะ ขอบคุณเชนเดเลียด้วย
ขอบคุณค่
ับ
ค่
ะ
ขอบคุณมา
ะ
กลับมาที่
กครับ
บ้านนี้
พระเอกนางเอกของเราวันนี้ละครจะ on air วันแรกคุณเอกราช
ค่ะ
เดี๋ยวน้อง
มีคำถาม
เมื่อกี้เนี่ย
อะไรคะ
คือช่วงแรกที่เราคุยไปเนี่ยนะ
ครับ
โอ้เนี่ยรู้สึกบทหนักมากเลยอะ
ใช่
ดูเหมือนเป็นดราม่าเข้มข้น
เป็นนักธุรกิจเครียดมีอำนาจพิเศษ
ใช่ครับ
มีท่านขงท่านขุนโผล่มาอีก
ใช่
ใช่ครับ
ปรากฏว่านี่เป็นละคร romantic comedy
ด้วยครับ
นะด้วย comedy
พี่หนูว่าไม่ใช่นะเพราะว่ามันมี
มายังไงอะ
romantic comedy ดราม่าลึกลับ period แล้วมี CG ด้วยครบทุก
ครับผม
เมดเล่
รส ตกลงมันเป็น
ไอ้นี่ตกลงมันแนวไหนกันแน่โอ้
อยากเล่นทุกแนวครับพี่เอกราชครับก็เลยเอามาหมด
ฮะ เล่น comedy ด้วย
รวมกัน
เลยครับใช่ฮะ
เอามารวมกัน
กลัว สนุกแน่ๆครับผม
คือต้องใช้คำว่าครบรถอย่างน้อง
ไหวไหมเนี่ยเป็น
ครบรส
มิ้นบอกนี่แหละ
ท่านขุนนี่ก็ไม่ได้
พี่ก็พี่ดูผู้จัดสิใคร
มาทุกอย่างเลยค่ะ
จริงเหรอเป็น
ผู้จัดเราอ่ะครบรสเลย
พี่ก้องปิยะนะคะ
พี่ก้องปิยะ
โอ้โหนี่
ครับพี่ก้องปิยะ
มีหมดทั้งลึกลับโรแมนติก
มาหมด
dramedy ค่ะดราม่าพีเรียด
ไม่แล้วคุณสองคนนี่แยกออกเหรอ
พี่เป็นหมด
พอเครียดปุ๊บ เอ้าตัดไปเป็น comedy อีกแหละเป็นตลกอีกแหละ
บางทีมันก็ต้องเปลี่ยนแบบตรงนั้นเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ ใช่แต่ก็จะมีสอดแทรกอยู่ตลอดอะค่ะเพราะว่า
อืม
แก๊งเรานี่มีแต่ตลกทั้งทีม
เพราะว่าในฝ่ายนางเอกเขาจะมีแก๊ง
มีใครมั่งแก๊งเรา
หน่วยกู้ภัยก็จะ
เขาด้วยครับหน่วยกู้ภัย
เออ
มีพี่ฟอยพี่ใหญ่พี่จุ๊บจิ๊บอะไรเงี้ย
ด้วย พี่จุ๊บจิ๊บ
อ๋
คือตัวโจ๊กๆ
พี่
โอ้
อ
ใช่ครับ
ทั้งนั้น
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
คือสีสันเนี่ยอยู่พวกหน่วยกู้ภัย
ใช่ฮะ
ใช
มาแล้วอ๋อ
่
แล้ว
ค่ะ
พี่จุ๊บจิ๊บนะครับ
น้องมิ้นสู้ไหวเหรอ
ไอ้
ไม่ใช่พี่
คะ
เงี้ยสนุกสนุก
จักรบุ๋มนะฮะอันนี้พี่จุ๊บจิ๊บ
เป็นผู้หญิงคน
เออ
เหมือนก็นั่นนะสิคะหนูก็ต้องสู้ให้ไหวค่ะ
เดียวสู้ไหวไหม โดนแกล้งใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
แน่นอนค่ะหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวน่าสงสารโดนแกล้งตลอด
โอ้แล้วเราก็ต้องไปยกกับเขาด้วยเหรอน่ะ
เออไอตอนออกไปกู้ภัยน่าจะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะคือ
มัน
ร้อนมากครับซีนนี้แล้วโอก็ยืนยิ้มครับยืนดูอยู่
จริงจังมาก ร้อนสุดๆพี่โอสบายที่สุดอะในซีนพวกนี้พี่โอจะมายืนดู
ครับ
เออ
เฉยๆ
ไม่ต้องเล่น
ใช่ฮะ แต่ก็จะยากด้วยเพราะบางทีมันเป็น
ส่วนค่ะ
CG ด้วยครับพี่ไบร์ทก็ต้องค้างอยู่ท่านั้นประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ ต้องมี CG เพราะบางทีก็ตัดสลับมาอยู่เนี่ยอยู่ปัจจุบันสักพักตัดมาเป็นอดีตแล้วต้องอยู่ในภาพเดิม
อ๋อ เฮ้ย อ๋อ
นั่งกันขาชาเลยค่ะ
ใช่
โอ้แล้วโอ้ยนี่กว่าจะออกมาเป็นละครที่พวกเราได้
ใช
สนุกสนานนี่ก็ยากนะคะ
่
ใช่ครับ
ใช่
หลายหลายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหน็บกินไปหลายหลายเม็ดครับผมก็นั่งกันนานเหมือนกัน
มันต้องทำหลายอย่างอ่ะ
เนี่ยค่ะ
น้องอ้อพี่ไบร์ทเห็นใน teaser อะเห็นมีต้องพูดเป็นภาษาโบราณด้วย
ครับ ใช่
เออ
ใช่
นี่แหละ
เออเออ
ใช่
comedy นี่แหละคุณเอกราชตอน
เออเออเฮ้ย
อ๋อ
ไหน
นี้แหละ
ใช่ใช่ก็มี
ลองหน่อยดิ
ใช่
ด้วย
นะ
ในเรื่องเป็นเมฆครับเมฆก็เป็น
เป็นเมฆ
เออ
คนโบราณก็จะประมาณเหมือนแนะนำตัวเองครับในเรื่องแบบ สวัสดีขอรับกระผมชื่อเมฆเป็นลูกตามั่นกับยายมี
เออ
เกิดเมื่อเดือน9ปีมะโรงส่วนจะวันใดก็ไม่ได้จำหรอกขอรับ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงได้นะเสียงได้นะเออโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
เนียนมาก
ครับก็แล้วก็ตัดกลับมาเป็นธ
แล้ว
เป็น
นาธรอีก
เป็นตัวแสบ
ธนาธร
ธนาธรก็จะเครียดๆหน่อย
นี่ไง
สลับไปสลับมา
เออเออ
มันก็เลยครบ
นี่เขาจะ
เออ
รส
แก่นๆครับในเรื่อง
เขาห้าวค่ะ
เออ
แมนๆหน่อยครับ
พี่ยังมองไม่เห็นว่านางเอกจะรักพระเอกได้ตรงไหนเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิคะ
เออเพี้ยนอ่ะ
วันที่คุณไอซ์บอกไงเขารักความเป็นไบโพล่า
นางเอกต้องเพี้ยนเหมือนกัน
ใช่ฮะ
สปาร์ค
พี่ว่าเพี้ยนนะเรื่องนี้นะ
ถึงไปรักเขาได้
เพียงนิดๆครับถึงจะรักกันได้ครับ
ใช่เพราะว่า
แต่แค่ฟังแบบนี้ก็สนุกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืม
ใช่
เนาะ
ว่าเรื่องราวมันซับซ้อนอะไรยังไงวันนี้ on air เป็นตอนแรกอ่ะ
ใช่ฮะ
ใช่
ให้น้องมิ้น
ตอนแรกครับ
คุณแก้วในเรื่องใช่ไหมคะฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ ก็ฝากด้วยนะคะสองหัวใจนี้เพื่อเธอนะคะวันนี้ on air เป็นตอนแรกก็เรียกได้ว่า เข้มข้นครบทุกรสชาติเลยนะคะแล้วก็ฝีมือพี่ชูกำกับด้วยสุดยอดแน่นอนค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
น้องโอฝากเป็นใครดีเอามี3 character ใช่ไหมเอา 3
ครับ
เออทั้งสาม character เลยอ่
ตัวเลย
เลือกมาสักคน
า
เอาเริ่มจากคุณธนาธรก่อน
ธนาธรนะครับ
อ่า
ผมก็ฝากละครสองหัวใจนี้เพื่อเธอไว้ด้วยครับก็จะ on air วันนี้เป็นวันแรกก็รับรองว่าต้องสนุกแน่นอนครับ
อ๋อเขาจะเป็นคนนิ่งๆอย่างเงี้ยเหรอเขา
เมฆ
เป็นเมฆ
จะเป็นนิ่ง
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาฝากละครเรื่องสองหัวใจนี้เพื่อเธอขอรับ ก็จะฝากไว้ขอรับ ผมก็เริ่มงงเหมือนกันนะพี่ผมก็หลาย character ครับผม
อีกตัวอีกตัวอ่ะท่านขุนท่านขุน
ท่านขุนท่านขุน
โอ้โห
ท่านขุน
โอ้ไปไกลเลยพี่ ผมว่ารอดูในละครดีกว่าครับ
ๆรอดูแล้วกัน
ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสองหัวใจนี้เพื่อ
แต่เดี๋ยว
แต่
เธอ
พี่ไบร์ท
วันนี
เดี๋ยว้วันนี้
วันนี้ตอนบ่ายเดี๋ยวผมเตรียมพัดมาครับ
อ๋อมีกิจกรรมมาบอกใช่ไหม
คุณจะไปไหนกัน
ผมจะไปซอยละลายซับครับไปโปรโมทละครแล้วก็
คะ
ใช
จะเอา
่
พัดไปให้ด้วยครับก็เตรียมมาทั้งหมด2อันถ้วนเลยครับ
ผู้ชาย
ครับ
เป็นคนใจดีมาก
มากันเยอะๆนะคะแต่มีแค่ 2 อัน
ล้อเล่น
ล้อเล่นครับเอามาเยอะครับ
มีอีกเยอะ
เอามาเยอะ
ก็ยังไงก็เจอกันที่ซอยละลาย
มีอีกเยอะ
ใส่อะไร
ซับ
ที่
โอ้ซอยละลายซับแตก
ตอนบ่ายโมง
ธนาคารกรุงเทพนะคะ
แน่
สำนักงานใหญ่จ้ะ
สำนักงานใหญ่แล้วก็ซอยละลับสีล ง
บ่ายโมงครับพี่เบนซ์
บ่ายโมงไปกัน
เจอกัน
ใช่
สองคน
ไปกันสองคนค่ะ
ไปกันสองคนครับ
แล้วก็มีทีมงานอีกชุดใหญ่
ชุดใหญ่เลย
ใช่
นะคะ ก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
เจอกันได้
แล้วก็ฝากด้วยนะคะสองหัวใจนี้เพื่อเธอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับพี่เบนซ์ ขอบคุณครับพี่เบนซ์ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รักมีคำตอบเมื่อฉันเจอเธอ แล้วจะไม่รักเธอได้อย่างไร อยากมอบชีวิตและจิตใจ ให้เพียงเธอเท่านั้นรักมีคำตอบเมื่อเราเจอกัน สร้างความผูกพันกันด้วยหัวใจ ฉันจะ